วิบวับวิบวับครับ พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วนะครับสำหรับนันทวันนะครับ แม่อยู่ด้วยกันมา 2-3 วัน ก็รู้สึกผูกพันนะครับ <laughs> สำหรับเจ้า Isuzu FXZ 360 แรงม้านะครับ 10 ล้อแม่ลูกนะครับผมตัวนี้เป็นกระบะดัมเหล็กนะครับข้อเกษตรจากอู่ต่อโชคเจริญทรัพย์นะครับ ก็อันนี้เราตรวจเช็ครถก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผม เช็คระบบไฟต่างๆนะครับ ว่าติดหมดทุกดวงไหมนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถแต่เช้านะครับ ดูจากไฟด้านหน้าก่อนนะครับผม ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟหน้าติดทุกดวงนะครับผม ไฟเลี้ยวด้านข้างติดนะครับ แล้วก็ไฟหัวเก๋งครับผม อันนี้ไฟหัวเก๋งเป็นแบบปันตเน่นะครับ แต่ไฟหัวเก๋งเราใส่มาทั้งหมด 6 ดวงนะครับ ก็จะมีไฟสีเขียว 4 ดวง แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านบนหัวเก๋งให้ 2 ดวง อันนี้ก็ติดหมดนะครับ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องนะครับสำหรับเจ้า FXZ 360 นะครับ สีขาวแบบคลีนนะครับผม พร้อมกับลายเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ก็น้ำเงินดำแหละครับผม แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นไฟตะกร้านะครับ ไฟตะกร้าผ้าใบทั้งหมด4ดวง อันนี้ติดทั้งหมดนะครับผม นี่แล้วก็ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะครับ เพราะว่าเราต้องเช็คระบบไฟนะครับ อันนี้ฟังให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ผมใช้เงียบๆสักหน่อยนะครับ สำหรับเสียงเครื่อง Isuzu FXZ 360 เครื่องรถใหม่นะครับ ไปฟังกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เครื่องรถใหม่ เงียบนิ่งเลยนะครับผมนี่แหละครับ เป็นข้อดีของรถใหม่นะครับ 100% ครับ 100% ระบบไฟต่างๆนะครับ ไฟข้างครับผม ก็จะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ทั้งหมด 3 จุดนะครับ อันนี้ติดทั้งหมดนะครับผม นี่สำหรับอู่ต่อถังอู่ต่อตัวถังก็เป็นอู่นี้เลยครับ โชคเจริญทรัพย์นะครับผมรับต่อตัวถังรถบรรทุกเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับหรือว่าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามทางเซลล์น้อยได้นะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับผม เป็นไฟบังฝุ่น หลังล้อหน้านะครับ อันนี้ใส่มาพิเศษให้ลูกค้านะครับเขาขอมาเราจัดให้นะครับ อันนี้เป็นไฟส่องสว่างนะครับ เป็นไฟสปอตไลท์ไฟถอยนะครับผม สำหรับกรณีที่ว่าลูกค้า ใช้รถยามค่ำคืนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นไฟถอยเนาะมันยังไม่ติดหรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่เกียร์ถอยนะครับ ไฟถอยองศาก็จะแยงออกด้านข้างนะครับผมอันนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปดูไฟด้านท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับไฟด้านท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้าย LED กรอบสแตนเลสนะครับผม อันนี้ก็ติดทุกดวงนะครับ4ดวงแล้วก็ไฟถอยตำแหน่งนั้นนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนก็ติดนะครับ ฝั่งขวาบ้างฝั่งขวาก็ติดนะครับ มีต่อระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นระบบลมแล้วก็ระบบไฮดรอลิกนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับส่งมอบครับผม มาดู ตัวลูกพ่วงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่วงขนาด ความยาวนะครับอยู่ที่7เมตรนะครับผมความยาว7เมตรแล้วก็สูง2เมตร30เป็นลูกพ่วง3เพลานะครับกระบะดำเหล็กนะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับผม ไฟ เลี้ยว3จุดนะครับไฟหรี่นี้ก็ติดทั้งหมดนะครับผม แต่ว่าตัวลูกดีหน่อยนะครับสำหรับไฟหรี่นะครับไฟสีแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์แยกอยู่ที่ภายในหัวเก๋งนะครับผมเพราะว่าตัวลูกกรณีที่ว่าเราจอดนอนกลางค่ำกลางคืนนะครับถ้าเราจะจอดนอนบางทีเราก็ต้องเปิดไฟหรี่ตัวลูกไว้นะครับดังนั้นอู่เขาก็ต่อสวิตช์แยกไว้ให้เรานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดูว่าสวิตช์แยกไฟหรี่อยู่ตรงไหนสำหรับ ตัวลูกนะครับมันจะอยู่ข้างในข้างบนหัวเก๋งนะครับ ลูกค้าหลายคนหลายท่านบางทีซื้อรถใหม่ไปไม่ต้องสงสัยนะครับสำหรับการต่อรถจากอู่โชคเจริญทรัพย์นะครับเขาจะแยกไฟหรี่ตัวลูกไว้ให้เราต่างหากนะครับ ระบบไฟต่างๆติดทุกดวงนะครับ โอเค ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็ติดทั้งหมดนะครับ ก็จะมี ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนก็ติดทั้งหมดนะครับ ฝั่งทางด้านขวาบ้างนะครับ นี่ระบบไฟต่างๆของเรา เรียบร้อยครับพร้อมส่งมอบนะครับสำหรับเจ้า FXZ 360 แรงม้าคันนี้นะครับ ส่วนการรีวิวตัวรถนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเซลล์น้อยจะมีการรีวิวตัวรถนะครับก็อยากให้ทุกท่าน ติดตามรับชมนะครับผมว่ารายละเอียดต่างๆของตัวรถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สาระสำคัญของรถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็ ฝากทุกท่านติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ทางเซลล์น้อยด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ